สวัสดีครับเพื่อนๆ นั่งอยู่ในห้างครับ ไม่มีเงินครับ เห็นร้านกาแฟชื่อดังอยากจะกินชาเขียวก็ นี่ครับ นมลดราคา นี่ฮะแก้ว 5 บาทนะครับ แต่นี่ครับสูตรเด็ดเคล็ดลับอยู่ตรงนี้ครับ ชาเขียวมัทฉะผักชายาครับ นี่ครับทานได้ทุกเพศทุกวัยนี่นะครับ เราใช้ตัวนี้เลยครับ เกรดเดียวกับมัทฉะเลยนะครับ เรามาดูทำกันยังไงนะครับ เริ่มต้นนะครับ นี่ตักชาเขียวเลยนะจ๊ะ ใส่ลงไป1ช้อน1ช้อนนิดๆนะจ๊ะ ใส่ลงไปแล้วนี่ครับเราจะทำเป็นรสแคนตาลูปครับนี่นะครับ ใส่ลงไปครับ นี่โอเคนะครับ ท่านผู้ชม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเช็ค ปิดฝาครับเช็ค โอ้โห สีสวยมากนะครับนี่ครับเขย่าแล้วนะครับ แล้วก็เทใส่ลงไปเลยนะครับ สีสันน่ารับประทานเป็นอย่างยิ่งนะครับ โอเค นะครับ เพิ่ม layer หน่อยนะครับ ของผงผักตัวนี้เด็กทานได้นะครับ เด็กทานได้ เพราะว่าไม่มีคาเฟอีนนะครับ น้องๆหนูๆทานได้ นี่ผสม ลงไปนิดนึงนะครับกลิ่นแคนตาลูปนะครับ แล้วก็เพิ่มความเก๋ไก๋สไลเดอร์นะครับ นี่ด้วยช็อกโกแลตชาเขียว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนงบน้อยแบบผมนะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้ากาแฟอเมซอนก็ได้นะครับ